ครับสวัสดีครับหมอท็อปนะครับก็วันนี้อยู่กับคุณแหม่มนะครับคุณแหม่มก็ผ่านการปรับโครงหน้ามาแล้วทั้งหมดประมาณหกเดือนนะครับตอนนี้ก็ผลลัพธ์ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจเนาะแล้วก็ยังเหลือแค่แค่อาการชาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะครับอืม
ค่ะ happy มากแล้วก็ได้ตามที่บอกคุณหมอเลยว่าอยากดูเป็นคนแบบหน้าละมุนขึ้นมีความแบบ feminine ขึ้นคือทุกคนเห็นหน้าเราจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมามันสวยขึ้นแบบมันดูไม่รู้ว่าเราทำผ่านการทำศัลยกรรมใหญ่มานั่นคือสิ่งที่ชอบมากๆค่ะแล้วก็แหม่มฟื้นตัวเร็วมากๆด้วยก็ happy ค่ะ
พี่ต้องการผู้ชายแบบไหนคนที่พี่อยากจะโทรมาหาผมก็อยากจะเป็นคนนั้นเข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาถึงฉันคิดแล้วมันก็แอบเหงาเหงาผมแค่ต้องการ